โรคมะเร็ง คุณอาจคุ้นเคยกับโรคนี้ หรือคุณอาจจะรู้จักคนบางคนที่กำลังเป็นโรคนี้อยู่ บ่อยครั้งมะเร็งได้รับการวินิจฉัยในระยะท้ายๆของโรค ซึ่งพบว่ามันได้กระจายออกไปแล้ว ด้วยความก้าวหน้าของการแพทย์แผนปัจจุบัน มะเร็งหลายชนิดสามารถควบคุม หรือทำให้หายขาดได้ การวินิจฉัยมะเร็งได้ตั้งแต่เนิ่นๆอย่างถูกต้องทำให้การรักษาประสบความสำเร็จ เรามาถาม Dr Smart ในเรื่องนี้กัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Smart คลินิก วันนี้เรามาคุยเรื่องมะเร็งกันครับ คำถามข้อที่หนึ่ง อะไรคือมะเร็ง ร่างกายของคนเราประกอบไปด้วยเซลล์จำนวนมาก เซลล์มีขนาดเล็กมาก เซลล์เป็นพันๆเซลล์ยังมีขนาดเล็กกว่าเม็ดทรายเม็ดเดียวเสียอีก ประมาณกันว่าร่างกายของเรามีเซลล์ประมาณ สามสิบ ล้านล้านเซลล์ เซลล์มีหลายชนิดและแต่ละชนิดก็มีหน้าที่ต่างๆกันออกไป เมื่อเซลล์แก่ตัวลงหรือโดนทำลายมันจะตายในที่สุด ในทุกๆวินาทีจะมีเซลล์ในร่างกายของเราตายประมาณหนึ่งล้านเซลล์ ในขณะเดียวกันเซลล์ใหม่ก็จะถูกสร้างขึ้นมาทดแทน ในเซลล์ประกอบด้วย ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ประกอบไปด้วยยีนจำนวนมาก ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการทำงานทุกอย่างของเซลล์ ยีนบางอย่างควบคุมการสร้างเซลล์ใหม่เมื่อเซลล์เกิดตายลง ดี เอ็น เอ ใหม่จะถูกสร้างขึ้นในแต่ละครั้งที่มีการสร้างเซลล์ใหม่ ในการนี้อาจเกิดความผิดพลาดขึ้นในการสร้าง ดี เอ็น เอ ใหม่เรียกว่า mutation หรือการกลายพันธุ์ เซลล์ที่มียีน mutation จะถูกร่างกายกำจัด ขบวนการมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นทุกๆวินาทีของชีวิตเราเลยทีเดียวตั้งแต่เกิด บางครั้งการ mutation เกิดขึ้นกับ ดี เอ็น เอ ในส่วนที่ควบคุมขบวนการการตายของเซลล์ และขบวนการการสร้างเซลล์ใหม่ นี่จะเป็นผลให้เซลล์ผิดปกติมีการแบ่งตัวเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็ว โดยไร้การควบคุมและนี่คือเซลล์ของมะเร็งนั่นเอง เซลล์มะเร็งจำนวนน้อยๆก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นจนสามารถทำลายอวัยวะรอบๆตัวมันและกระจายออกไปสู่อวัยวะอื่นๆได้ มะเร็งบางอย่างแสดงอาการตั้งแต่แรกๆ แต่มะเร็งบางชนิดไม่มีอาการใดๆเลย แต่ดำเนินการขยายตัวออกไปอย่างเงียบๆ และนี่เป็นสิ่งที่ทำไมการพบมะเร็งเสียแต่แรกๆจึงมีความสำคัญมาก คำถามข้อที่สอง อะไรเป็นสาเหตุของมะเร็ง หลายๆสิ่งสามารถทำร้าย ดี เอ็น เอ ของเราและเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดมะเร็งขึ้นมาได้ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าคาร์ซิโนเจนหรือสารก่อมะเร็ง ในทั่วโลกสาเหตุที่พบมากของมะเร็งคือการสูบบุหรี่ บุหรี่และรูปแบบต่างๆของการสูบมีองค์ประกอบของสารก่อมะเร็งหลายอย่าง ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งปอด มะเร็งหลอดคอ และมะเร็งอื่นๆ การสูบบุหรี่เป็นสิ่งก่อมะเร็งที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ บุหรี่เป็นสาเหตุการตายหนึ่งในสี่ของการตายจากมะเร็งทั้งหมด การหยุดบุหรี่จะลดความเสี่ยงนี้ได้ จำไว้ว่ามันไม่เคยสายเกินไปในการหยุดบุหรี่ สาเหตุอื่นของการทำลาย ดี เอ็น เอ เช่น การโดนรังสีที่มากเกินไป เป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง รังสีที่ว่านี้อาจจะเป็นการโดนแสงแดดหรือแสงอุลตราไวโอเลตที่มากเกินไป หรืออาจจะโดนรังสีจากอุปกรณ์นิวเคลียร์หรือเอ็กซเรย์มากจนเกินไป การโดนรังสีพวกนี้ในปริมาณไม่มากไม่มีอันตรายใดๆ ยิ่งไปกว่านั้นความเสี่ยงของเราต่อมะเร็งคือกรรมพันธุ์ ยีนกลายพันธุ์บางชนิดถ่ายทอดกันในครอบครัว การมีความเสี่ยงต่อมะเร็งไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนที่เสี่ยงจะกลายเป็นมะเร็ง ยิ่งไปกว่านั้นการติดเชื้อไวรัสบางอย่างหรือการใช้ยาบางอย่างเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง มันสำคัญมากที่จะเข้าใจว่าคนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ความเสี่ยงบางอย่างทำให้คนบางคนเป็นมะเร็ง แต่คนบางคนอาจจะไม่เป็นก็ได้ ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของเรา สภาพแวดล้อม อายุ และปริมาณความเสี่ยงที่เราได้รับ และบางเวลามะเร็งก็ปรากฏขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ มีมะเร็งมากมายหลายชนิด มะเร็งบางชนิดเติบโตช้าและบางชนิดมีอันตรายและเจริญเติบโตรวดเร็วมาก โชคร้ายที่บ่อยครั้งเราตรวจพบมะเร็งในระยะสุดท้ายของโรคคือมันได้กระจายไปสู่ส่วนอื่นๆของร่างกายไปแล้ว นี่เป็นเพราะว่ามะเร็งบางอย่างไม่ก่อให้เกิดอาการใดๆเลย หรืออาจจะมีอาการน้อยมากในระยะแรกของโรค สำหรับมะเร็งทุกชนิดการตรวจพบในระยะแรกจะมีโอกาสที่จะหายขาดได้ คำถามข้อที่สามมะเร็งที่พบบ่อยมีอะไรบ้างและใครควรที่จะถูกตรวจ มะเร็งเกิดขึ้นได้ในทุกๆส่วนของร่างกาย มะเร็งบางอย่างพบในคนอายุน้อยบางอย่างพบในคนอายุมาก ในวัยผู้ใหญ่มะเร็งที่พบบ่อยคือมะเร็งเต้านมในผู้หญิง มะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชาย และมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้ใหญ่ในทั้งผู้หญิงและผู้ชาย มะเร็งทั้งสี่ข้อนี้พบบ่อยมากและควรแนะนำให้ตรวจหามันด้วยการตรวจคัดกรองในผู้ที่มีความเสี่ยงสูง มีคำแนะนำหลายๆแบบในการตรวจคัดกรองมะเร็งและคำแนะนำหรือไกด์ไลน์นี้ทางการแพทย์จะมีการปรับปรุงในทุกๆหลายๆปี คุณควรปรึกษาแพทย์ของคุณในเรื่องนี้ ถ้าการตรวจคัดกรองเป็นผลบวกมีความจำเป็นต้องเอาชิ้นเนื้อออกมาตรวจเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าเป็นมะเร็งจริงหรือไม่และเป็นชนิดไหน ต่อไปนี้ผมจะพูดถึงไกด์ไลน์การตรวจคัดกรองมะเร็งสี่ชนิดที่พบบ่อยที่สุด การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมคือการตรวจแมมโมแกรมคือการเอ็กซเรย์พิเศษของเต้านม ผู้หญิงทุกคนที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีควรทำแมมโมแกรมทุกสองปีหรืออาจเริ่มตรวจคัดกรองตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปก็ได้ การตรวจคัดกรองตั้งแต่เนิ่นๆสำคัญมากในผู้หญิงที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม เช่น พี่สาว แม่ หรือยาย หรือในคนที่มียีนเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านม สำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่การตรวจคัดกรองแนะนำในผู้ที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี มีการตรวจคัดกรองหลายอย่างให้เลือก คุณควรปรึกษาแพทย์ว่าการตรวจอันไหนเหมาะกับคุณที่สุด การตรวจบางชนิดอาจจะเป็นการตรวจอุจจาระ มันเป็นการตรวจที่ง่ายและควรทำทุก หนึ่งถึงสาม ปี หรืออาจจะตรวจด้วยวิธีโคโลโนสโคปี คือการตรวจลำไส้ใหญ่ด้วยกล้องสอดใส่เข้าไปดูภายใน การตรวจนี้ควรทำทุกสิบปี การตรวจซิกมอยโดสโคปีเป็นการตรวจที่ใช้กล้องส่องเข้าไปในลำไส้ใหญ่แบบไม่ลึกนัก เพื่อดูลำไส้ใหญ่ส่วนปลายควรทำทุก ห้า ปี การตรวจด้วย ซี ที สแกนพิเศษที่มีการเอามาใช้ในการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่การตรวจชนิดนี้ยังมีสถานที่ที่ตรวจได้ไม่มากนักในปัจจุบัน มะเร็งต่อมลูกหมาก ผู้ชายอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปี ควรปรึกษาแพทย์ถึงชนิดของการตรวจคัดกรองที่มีประโยชน์สูงสุด การตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากทำโดยการตรวจเลือด พี เอส เอ หรือ Prostatic Specific Antigen ถ้าค่า พี เอส เอ สูงควรจะต้องตรวจเพิ่มเติมอีก สุดท้ายคือมะเร็งปอดแนะนำในคนที่มีความเสี่ยงสูงคือคนที่ชอบสูบบุหรี่ คนที่สูบบุหรี่ตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไป หรือมีอายุระหว่าง ห้าสิบห้าถึงแปดสิบ ปีควรได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปอด การตรวจคัดกรองนี้คือการตรวจ ซี ที สแกนปอดแบบโลโดสทุกๆปี คุณอาจจะไม่ต้องตรวจคัดกรองได้ถ้าคุณหยุดบุหรี่มานานมากกว่า สิบห้า ปี
ถ้าการตรวจคัดกรองเป็นผลบวกไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นมะเร็ง แต่คุณจำเป็นจะต้องตรวจเพิ่มเติมและตัดชิ้นเนื้อเพื่อยืนยันว่าเป็นมะเร็งจริงหรือไม่ และเป็นชนิดไหน มะเร็งแต่ละชนิดจะมีความแตกต่างกัน ทุกวันนี้เรามีวิธีการมากมายในการรักษามะเร็งให้เกิดผลการรักษาที่ดีที่สุด หมอด้านมะเร็งจะวางแผนการรักษาให้ขึ้นกับชนิดของมะเร็งการกระจายของมันและความแข็งแรงของคนไข้ ความจริงที่มหัศจรรย์ คุณรู้หรือไม่ว่าหนึ่งในสามของการตายจากมะเร็งเกิดจากปัจจัยเสี่ยงห้าอย่างที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หนึ่ง คือการสูบบุหรี่ การดื่มสุรา ความอ้วน การไม่ค่อยกินผักผลไม้ และการไม่ค่อยออกกำลังกาย จำนวนคนที่เป็นมะเร็งลดลงในประเทศที่คนสูบบุหรี่ลดลง จงพยายามไม่ลองสูบบุหรี่เลยในชีวิตนี้ และถ้าคุณสูบบุหรี่แล้วจำไว้ว่ามันไม่เคยสายไปเลยที่จะหยุดสูบบุหรี่ ป้องกันตัวคุณเองและคนรอบตัวของคุณ ด้วยความปรารถนาดีจาก Doctor Smart Team และใกล้หมอโพลีคลินิก แอทบัวทองเคหะ สวัสดีครับ